ครับ คลิปนี้จะมาดูไอ้เนี่ยตัว ด้วง อ่าไอ้ตัวนี้กำลังจะฟักตัวเนี่ย จะฟักตัว ไอ้คลิปที่แล้วก็ฟักตัว แล้วหนึ่งตัวเนาะ แล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันฟักไปแล้วเนี่ย นี่กลายเป็นกลายเป็น ตัวเต็มใบแล้ว นี่ เป็นเป็นแบบนี้ฟักตัว เสร็จแล้วเนี่ยพร้อมที่จะบินออก มีปีกนะครับ แมลงมีปีกปีกแข็ง ครับ นี่ นี่แหละ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ อันนี้มีไข่ มีไข่แล้วครับ พร้อมถ้าบินออกก็จะ วางไข่ นี่นะ นี่เลย ตัวเต็มใบ ด้วนเจาะครับ นี่ตัวทำลายต้นไม้ต้นมะม่วง ไอ หรือว่าไอ ชะอมนี่ อันตรายมาก อ๋อ นี่มันตัวนิดเดียวนะมันแม่กิน เยอะ ทำลายต้นไม้ ครับนี่ ไอ้ มันมาพร้อมที่จะวางไข่แล้วเนี่ยตัวนี้ มีไข่เต็มท้องเลยเนี่ย นี่นะ ครับ เดี๋ยวเราดูไข่มัน อ่ะ นี่เลยไข่ ไข่เป็นแบบนี้เนี่ย นี่ เต็มท้องเลย โอ้เป็นร้อยร้อยตัวเนี่ย โอ้ตัวอันตราย ด้วงครับด้วง ด้วงเจาะไม้ ครับ ครับผม อ่าคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ อ่าดูดูดูไอตัวฟัดตัวนี่ เจาะเข้าไปเนื้อไม้เลยข้างใน นี่ แล้วก็ฟัดตัวออกมาเป็นตัวแม่แบบนี้ ครับผม ครับสวัสดีครับ